เจ้าอาวาสรูปหนึ่งเขาจำวัดอยู่มีเสียงอะไรแปลกๆไปอยู่ที่หน้ากุฏิ
อืม
เปิดดูเห็นวิญญาณมาพนมมือขอส่วนบุญอยู่หน้ากุฏิครับทางไปที่วัดเหนืออุดรชัยสิทธิ์นะฮะบ้านทวัดดินแดงนะตำบลธงธานีอำเภอทวัดบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะไปพบกับท่านพระอธิการธนบดีธรรมทินโนนะครับซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดเหนืออุดรชัยสิทธิ์นี่แหละครับท่านบอกว่า เหตุการณ์นี่นะโยมมันเกิดตีหนึ่งของวันที่31พฤษภาคม อาตมากำลังนอนอยู่ได้ยินเสียงมีเสียงร้องขึ้นมาจี๊ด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 เหมือนเสียงหนูอะฮะ
อืม
ตกใจตื่นขึ้นมาเอ๊ะมันมีแมวมาไล่จับหนูในกุฏิได้ยังไงจะลุกขึ้นมาไล่ครับแต่พอตื่นมาก็ไม่เจอหนูไม่เจอแมวเปิดประตูไปเห็นเงาดำๆตะคุ่มตะคุ่มอยู่ที่บริเวณทางขึ้นหน้ากุฏิคล้ายกับคนเนี่ยนั่งก้มหน้าอยู่ผมยาวรุงรังแต่มือสองข้างเนี่ยประนมมือหนูเหนือหัวเขาอยู่
ค่ะ
แต่มือเนี่ยด้วนๆไม่มีนิ้วอะฮะ
อืม
มีแต่ฝ่ามือนะฮะจากนั้น ก็เลยเอ่ยปากถามเอาเป็นใครแล้วนั่นน่ะ
เออ
วิญญาณหรือว่าอันนั้นก็ไม่ตอบกลับมา
ค่ะ
นะแต่สิ่งที่เห็นตรงหน้าเนี่ยเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มเนี่ยค่อยๆเงยหน้าขึ้นมาลักษณะที่พระเขาเห็นนะเหมือนคนโดนไฟลวกทั้งตัวคุณ
อ๋อ
เป็นแผลผุพองไม่มีคิ้วนะฮะตาสีขาวๆไม่มีจมูกนะฮะปากเนี่ยยาวๆแล้วมีรูกลมๆที่ปลายปากเหมือนแบบผีเปรตนะคุณ
โอ้
เป็นรูกลมๆพูดไม่ได้ท่านเห็นท่านก็ตกใจมากตั้งสติ อีกทีนึงถามกลับไปใหม่ว่าอ้าวไปทำบาปกรรมอะไรมาถึงเป็นแบบเนี้ย
หืม
เสียงตอบกลับมาคือจี๊ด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 อย่างเงี้ย
อ๋อไม่ได้เป็นคำพูด
พูดออกมาเป็นคำไม่ได้
อ๋อ
เออ
นะอย่างที่เราเคยทราบกันดีว่าถ้าเกิดผีเปรตเนี่ยปากทะลุเข็ม
ใช่ใช่
ใช่
อาจจะพูดออกมาไม่ได้นะฮะจากนั้น พระท่านก็บอกเอาไปซะเดี๋ยวอาตมาทำบุญให้แล้วกันนะสิ้นคำพูดประโยคสุดท้ายนะคุณสิ่งที่เห็นนะลุกขึ้นหันหลังเดินออกไปลักษณะท่าเดินที่เห็นในนั้นนะเขาบอกว่าแปลกมากเพราะว่า
ยังไงคะ
เดินเนี่ยเหมือนเดินสี่ขาสลับกับการเดินสองขาคล้ายๆกับการ เหมือนแบบสัตว์เดินกันนะฮะไม่เหมือนมนุษย์มนาทั่วไปเหมือนลิงอะก้มๆเงยๆอะไรแบบนั้น
อือฮะ อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วก็หายวับไปในความมืดเลยไปฟังพระท่านพูดหน่อย
ค่ะ
เพราะเชื่อว่าเขาคงมาขอส่วนบุญ คิดอย่างนี้เพราะว่า ถ้าเจตนาเข้ามาไม่ดีเนี่ยถ้าเขาไม่ก้มหน้าอาตมาก็จะไม่ได้เดินไปคุย ก็จะกลับเข้าห้อง เลยแต่นี่เขาแสดงว่าเขาก็ไม่ได้ทำให้เรากลัวอะไรเพียงแต่ว่ารูปลักษณ์เขาเป็นอย่างนั้น แต่เราดูไม่ออกว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายนะแต่ว่ามีผมที่ลุงลังยาวนะ
ครับ
แล้วก็ ที่สำคัญคือ อาตมาอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นเรื่องบุญ เพราะว่าอาตมานี่ ตั้งมาบวชในพระพุทธศาสนาเนี่ยไม่มีอะไรสำคัญมากกว่าบุญ
อย่างที่ท่านบอกเหนือสิ่งอื่นใดจากข่าวนี้ไม่ได้ให้หลงเชื่อเรื่องวิญญาณแต่มันคือทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วมันเรื่องเป็นบุญบาปอะนะอะไรแบบนั้นนะฮะพระท่านก็บอกว่าบวชมา8
ค่ะ เออเรื่องบาปบุญคุณโทษเนาะ
พรรษาแล้วนะท่านก็เป็นพระนักพัฒนาด้วยเป็นที่เคารพของชาวบ้านนะเป็นศูนย์รวมใจของชาวบ้านด้วยนะครับอันนี้ก็เอามาฝากนะท่านก็ฝากเป็นเรื่องของทำดีเอาไว้ละกันเป็นบุญเป็นบาปกันไป
ค่ะ
มีใครเคยได้ยินเสียงเปรตร้องบ้างไหม รู้ไหมว่าเปรตเสียงแบบไหน คือดิฉันเนี่ยเคยได้ยินมาแค่นั้นเองว่าแบบเสียงวีดวีดหรือไม่ก็ดูจากหนังอะหนังผีอะไรเงี้ยแบบเสียงวีดเหมือนลมพัดอะไรทำนองเนี้ยแต่คราวนี้คุณแจ็คกุมารทองจำได้ไหมคะแจ็คจิวอะค่ะฝาแฝดที่เป็นอดีตนักร้องชื่อดังแล้วตอนหลังเขาเอามาดีเอาดีเรื่องความเชื่อเรื่องเหนือความเชื่อแบบเนี้ยเขาบอกว่าเขาอัดคลิปเสียงเปรตได้ในวัดแห่งหนึ่งตอนช่วงวันโกนวันพระด้วยเดี๋ยวลองไปดูกันหน่อยค่ะ
อ่า อ่า
เราจะให้ฟังเสียงเปรตนะครับ เวลาเขามาขอส่วนบุญเรา ตอนนี้เราอยู่ในวัดนะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณวัดนะครับ เสียงเปรตจะเป็นยังไงในการขอส่วนบุญพอเราแผ่ส่วนบุญนะครับ เขาจะมาอีกเสียงหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูว่าเสียงเขาจะไม่เหมือนเสียงแบบอื่นนะครับ
วี
เราจะให้ฟังเสียงเปรตนะ
ดอะ
ไม่รู้อ่ะ
ครับ
เสียงแหลมๆเนี่ยเหรอฮะ
เวลาเขามาขอส่วนบุญเรา ตอนนี้เราอยู่ในวัดนะครับ
แล้วแต่ความเชื่อ
เออ
นี่ก็จะเป็น
แล้วล่ะคุณผู้ชม
จะบอกว่าเสียงนกมันก็ร้องยาวไปหน่อย
เสียงเปรตจะเป็นยังไงในการขอส่วนบุญพอเราแผ่ส่วน
มันก็พูดยาก
คือพูดยากอันนี้ดิฉันว่าแล้วแต่ความเชื่อแล้วล่ะเพราะดิฉันก็ไม่เคยได้ยินเสียง
บุญนะครับ เขาจะมาอีกเสียงหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูว่า
เนาะ
เสียงเขาจะไม่เหมือนเสียงแบบอื่นนะครับ
เปรตจริงๆไงว่ามันร้องยังไงนะแต่นี่เป็นคลิปที่คุณแจ็คจักรพันธ์การสมพรสซึ่งเป็นอดีตนักร้องฝาแฝดชื่อดังคุณผู้ชมจำได้ไหมคะแจ็คจิวอ่ะ
อืม ครับ
ถ่ายเอาไว้ตอนไปทำบุญที่วัดแห่งหนึ่งในช่วงวันพระคุณแจ็คเนี่ยแกเล่าบอกว่าวันโกนหรือวันพระพอมีคนทำบุญปั๊บเนี่ยก็จะมีเปรตมาร้องขอส่วนบุญ
อืม
แล้วคุณแจ็คบอกว่าเสียงเปรตเนี่ยมันจะแตกต่างกับเสียงสัตว์ทั่วไปจากนั้นเขาก็ถ่ายคลิปให้ดูความแตกต่างระหว่างเสียงจิ้งหรีดคือตอนแรกเป็นเสียงจิ้งหรีดไง
เราจะให้ฟังเสียงเปรต เวลา
อ่า
เขามาขอ
แล้วสักพักตอนหลังๆได้ยินเสียงวีดยาวๆอะค่ะคุณผู้ชม
เราจะให้ฟังเสียงเปรตนะครับ
คุณแจ็คบอกว่าเนี่ยเป็นเสียงเปรต
เวลา เขามาขอส่วนบุญ
แต่ดิฉันแค่สงสัยนิดนึงว่าปกติถ้าเราดูหนังผีอะเปรตจะต้องมาตอนประมาณสักตีสาม
มืดๆใช่ป่ะ
ตีห้าอะไรอย่างเงี้ยแบบมืดๆอะแบบ
เออ มีฟ้าแจ้งอยู่เลยเนี่ย
ใกล้รุ่งอันนี้ฟ้าแจ้งเลยไงคะคราวนี้พอคลิปนี้เผยแพร่ไปอ่ะสมาชิก TikTok ก็เลยมาแสดงความคิดเห็นเยอะเลยก็มีทั้งเชื่อว่ามีจริงนะแล้วก็บอกว่าโอ้โหพอได้ยินเสียงวีดของเปรตเนี่ยขนลุกค่ะมีหลายคนก็เข้ามาเล่าประสบการณ์ที่เคยเจอเกี่ยวกับเปรตเขาบอกว่าบ้านอยู่เคยอยู่หน้าป่าช้าคนนี้เขาเล่าเขาบอกว่า บ้านเคยอยู่หน้าป่าช้าเคยได้ยินเสียงเปรตร้องเสียงแบบนี้เลย
อืม
แล้วก็มีคนเคยเห็นเปรตได้ยินเสียงแบบนี้ในกลางดึกแต่บางคนบอกนี่เสียงนกครับ
ครับ เออเออ
เคยได้ยินตอนอะไรนะเคยได้ยินตอนไปทุ่งแสลงหลวง
เออ
เลยถามเจ้าหน้าที่แต่จำชื่อนกไม่ได้
เอออาจจะ